พัดลมเสร็จได้ยังจ้าเร็วๆหน่อย
ไปแล้วนะแม่
bye bye ลูก
ไปเลยค่ะพี่
ปีสองแล้ว ถ้ายังไม่มีชมรมอยู่ ระวังจะไม่จบนะจ๊ะ
เอาไงดีวะ
กูตั้งชมรมเองดีกว่า ชมรมนั่งฟังเพลงกันนะคะ พวกหนูฟังเพลงยุคเก้าสิบ
พี่มอสเหรอ
ใช่ค่ะ
เหลวไหล
ใช่ค่ะ
ไม่รักก็บ้า
ใช่ค่ะ
เหมียวงา
ใช่ค่ะ
โอเค
เป็นไรมึง ทำหน้าเหมือนเจอคนหล่อเลย
เรามาผิดห้องปะวะ
ชมรมนิยมเพลง เก้าสิบ ป่ะครับ ชมรมเราสองชมรมเนี่ยต้องแบ่งห้องกันใช้นะ
นี่คือเส้นแบ่งชมรมนะ พวกเธอก็อยู่ส่วนของพวกเธอไป เราก็อยู่ส่วนของเรา
ต้องขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะ
จ้าอะไร
ประสาท
เฮ้ยพัดลมมึงชอบใครวะ
ยังไงวะ
ก็มีผู้ชายทั้งเจ็ดคนต้องมีสักคนหนึ่งดิวะที่ชอบมึงอีอารัน
มหาลัยเขาเลือกให้พี่เป็นทูตอ่านหนังสือคนตาบอดฟังอะ
เฮ้ย เรือเป็ด
พี่ว่าหง
หรือว่าลิปออยวะ
หน้าพัดลมมันเหมือนตูดเลยเงี้ย ยิ้ม น่ารักอย่างเงี้ยน่ารัก
เพ
ชื่ออะไรจ๊ะแฟน
เรียกว่าอะไรนะ
แฟนไง
ไม่ใช่แฟนกันซะหน่อย
แต่พัดลมภาษาอังกฤษคือแฟน
ถ้าเราไม่เรียกเธอว่าเพลย์เรียกเธอว่าเล่นนะ
แล้วอยากเล่นอะไรอะจ๊ะ
ปก
โอ๊ยบอกพอแล้วยังเหนื่อยแล้วว่า
ไหนบอกอยากผอมไง อยู่เฉยๆกำลังชั่งน้ำหนักอยู่
น้องนีโอ
พัดลม เรียนติมผมไหมพี่
ไออี
อึ้งไปเลยเหรออีนมใหญ่
ไม่ได้อึ้งเว้ย เจียวเล็ก
พี่เจน
เดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงเอง
คราวหน้าพี่เจนไม่ต้องพามาแล้วนะคะ เกรงใจ
ไม่เป็นไร พี่ไม่ได้พาพัดลมมาคนเดียวซะหน่อย คนอื่นพี่ก็พามา
ฟิโลโฟเบียเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวกับการกลัวความรัก
แต่อาการเหล่านี้สามารถรักษาได้ด้วยการเผชิญหน้ามัน
ความรักมันก็ต้องมีลูกเล่นบ้างสิลูก มันถึงจะได้สนุกไง มึงจะมาไม่อยากรู้ไม่ได้แล้วนะเว้ย
ก็คนแบบไหนที่มาเป็นคนรักคนแบบไหนที่คิดถึงกัน จะติดไฮโซหรือขี้อ้อนเฮฮาเป็นนักกีฬาก็ลอยหมดเลย
ยอมรับมาเหอะว่ามึงอะก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนนึงที่อยากจะมีแฟน มึงอะก็เล่นเหมือนกูนั่นแหละ
เคยเป็นไหมเวลาที่เรายิ่งวิ่งหาคำตอบอะแล้วคำตอบมันยิ่งวิ่งหนีเราไปเรื่อยๆ
คนที่รักฉันจริงอยากจะเจอ